สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับนำเสนอ Anti Ship Missile นะครับซึ่งทางช่องคิดว่าทางไทยเนี่ยสมควรที่จะพัฒนานะครับแล้วก็ดำเนินการจัดหา partner นะครับมาทำการถ่ายทอดเทคโนโลยีสอนให้ไทยสร้างเอง เพื่อนำมาใช้งานภายในกองทัพได้แล้วนะครับเพราะว่าอาวุธชนิดนี้เป็นอาวุธหลักเลยนะครับในการต่อสู้หรือสงครามทางเรือนะครับเป็นอาวุธนอกสายตาซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยไทยดำเนินการจัดหาจัดซื้อจากต่างประเทศทั้งสิ้นเลยนะครับซึ่งเงินตรานี่ไหลออกจากประเทศเป็นจำนวนมากในกรณีของอาวุธชนิดนี้นะครับในปัจจุบันทางหน่วยงาน DTI นี่ทำการวิจัย พัฒนาอาวุธปล่อยประเภทขีปนาวุธแล้วก็ล็อกเก็ตหรือจรวดนะครับซึ่งใช้งานสำหรับทบนะครับแต่ว่าทางด้านของ Anti Ship Missile เนี่ยยังไม่ได้เริ่มดำเนินการใดๆเลยซึ่งเท่าที่ทางช่องได้ค้นหานะครับข้อมูลของ Anti Ship Missile ในหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายค่ายแล้วเนี่ยพบว่าบางรุ่นบางยี่ห้อนี่มีมูลค่าต่อลูกหรือต่อนัดเนี่ยสูงมากนะครับอย่างบรามอสเนี่ยของอินเดียเนี่ยราคาอยู่ที่ 5.5 ล้านเหรียญต่อ 1 นัดนะครับส่วนกราเบียล 5 หรือว่าบูสเปียของอิสราเอลที่ทาง ST Engineering ของทางสิงคโปร์นี่เข้าไปจอยด้วยเนี่ยมูลค่าอยู่ที่ 5 ล้านเหรียญต่อนัด 5 ล้านเหรียญนี่ก็ 175 ล้านบาทนะครับซึ่งคิดดูนะครับว่าถ้าทางไทยเนี่ยมีการนำเข้าประจำการจำนวน 200 ลูกนะครับถ้าเป็น Blue Spear นี่ไทยต้องเสียค่าใช้จ่ายในการจัดหาเนี่ยตัวขีปนาวุธเนี่ย200 ลูกนี่เท่ากับ 35,000 ล้านบาทนะครับนี่ยังไม่รวมตัว launcher หรือตัวฐานปล่อยนะครับแล้วก็ระบบเรดาร์ระบบควบคุมต่างๆอีกนะครับขีปนาวุธจำนวน 200 ลูกนี่มาจากไหนนะครับคิดง่ายๆก็คือจากคลิปก่อนหน้านะครับเรือโจมตี อาวุธนำวิถี 12 ลำนะครับ 1 ลำมีท่อยิง 4 ท่อยิงนะครับ12 4 48คิดง่ายๆก็คือ 12 ลำเนี่ย ต้องใช้ขีปนาวุธ 50 ลูกนะครับ50 ลูกแบ่งเป็น 4 ล็อตก็คือประจำการบนเรือ 1 ล็อตและสำรองอีก 3 ล็อตนะครับมันก็คือ4คูณ50 ก็คือ 200 ลูกแล้วอย่าลืมนะครับขีปนาวุธที่เราจะเลือกใช้เนี่ยขอยกตัวอย่างนะครับถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีบางรุ่นนะครับซึ่งสามารถใช้ได้บนเรือก็คือติดตั้งบนเรือนะครับแล้วก็ใช้ได้บนฐานยิงที่เป็นรถบรรทุกนะครับอยู่บนฝั่งซึ่งตัวเนี้ยสำหรับทางญี่ปุ่นหรือทางชาติอื่นๆบริษัทอื่นๆเนี่ยมันมีนะครับประเภทนี้ก็คือรุ่นที่มันคล้ายๆกันนะครับ part มันนั้นก็จะใกล้เคียงกันหรือว่าเป็น common part ประมาณ 70-80% เนี่ยทางไทยก็ต้องพิจารณานะครับว่าควรจะเลือกซื้อเลือกหา อาวุธรุ่นใดยี่ห้อใดจากค่ายใดนะครับ นำเข้ามาติดตั้งบนเรือนะครับเรือผิวน้ำนะครับแล้วก็บนรถบรรทุกประจำฐานยิงชายฝั่งเป็นแนวทางที่ดีนะครับเพราะว่าขีปนาวุธรุ่นที่มันคล้ายๆกันนะครับ common part เหมือนกันสามารถใช้ได้ทั้งบนเรือแล้วก็บนรถฐานยิงซึ่งไอ้รถฐานยิงเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราก็นำมาใช้กับระบบที่เรามีอันนี้ต้องไปศึกษาดูก่อนนะครับที่ทางอิสราเอลกับ DTI ทำงานร่วมกันเนี่ยไอ้รถฐานยิงเนี่ยมันสามารถประยุกต์นำมาใช้ในการติดตั้งกับ Anti Ship Missile รุ่นที่เราจะจัดหาได้หรือไม่ถ้าได้ก็ดีมากก็เป็นการผสมผสานนะครับร่วมไม้ร่วมมือเพื่อประเทศชาตินะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นโอกาสนะครับของไทยว่าถ้าเราสามารถทำเองได้เนี่ยเราก็ลดค่าใช้จ่ายนะครับในการจัดซื้อจัดหาไปนะครับแล้วก็ตัวคนไทยเองก็สามารถผลิตนะครับเรียนรู้สร้างตัวขีปนาวุธเองได้นะครับเราคงไม่สร้างทุกชิ้นส่วนได้ด้วยตัวเองหรอกครับถ้าท่านใดคิดว่าการที่ไทยสร้างขีปนาวุธเนี่ยมันหมายถึงว่าเราต้องสร้างเองได้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะครับแต่เราต้องเริ่มนับหนึ่งก่อนนะครับเราอาจจะสร้างเองนะครับโดยใช้ชิ้นส่วนภายในด้วยองค์ความรู้ของเราที่ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ย 10% 20% ถึง 30% หรือพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะสุดความสามารถที่เรามีหรือว่ามันอาจจะไม่คุ้มค่าที่เราจะผลิตเองเราต้องสั่งมาจากต่างประเทศก็ยังดีกว่าที่เราไปซื้อเขานะครับโดยที่ว่าบุคลากรของเราเนี่ยไม่ได้มีโอกาสในการเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆเลยเมื่อมีสงครามหรือเกิดปัญหาที่เราต้องการใช้งานเนี่ยถ้าเรายังมัวแต่ซื้อเขาเนี่ยถึงเวลานั้นน่ะเราอาจจะจัดหาจัดซื้อไม่ได้นะครับเช่นถ้าถึงเวลาอาจจะไม่มีเงินหรือมีเงินแต่คนที่มีอำนาจเขาไม่อนุมัติให้จัดหาจัดซื้อหรือบริษัทนั้นเขาไม่ขายหรือถ้าเกิดขายเขาก็เพิ่มราคาเข้าไปอีกนี่ยังไม่รวมถึงรัฐบาลของบริษัทผู้ผลิตอีกนะครับซึ่งมันเป็นสินค้ากันฉะนั้นประเทศไทยคงจะฝากความหวังไว้กับต่างประเทศตลอดไปไม่ได้นะครับดูตัวอย่างวิสัยทัศน์จากในอดีตนะครับในสมัยรัชกาลรัชกาลที่5เป็นต้นมาทำไมพระองค์ยอมตัดใจสร้างรถไฟนำวิศวกรช่างจากเยอรมันเข้ามาถามว่าตอนนั้นมันไม่แพงหรอครับมูลค่าของรถไฟเส้นทางรถไฟมันแพงครับแต่มันจำเป็นมันถึงเวลาต้องมีนะครับต้องใช้แรกๆเราก็ทำเองไม่ได้ก็ต้องจ้างเขาแล้วทุกวันนี้เป็นไงครับก็พัฒนามาเรื่อยๆถึงแม้ดูแล้วจะล่าช้าไปสักหน่อยยังไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจของหลายๆคนนักรวมทั้งทางช่องด้วยเนี่ยสำหรับเรื่องรถไฟเนี่ยแต่ก็ยังดีนะครับในอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟก็ดีเรื่องของการไปรษณีย์ก็ดีนะครับเรื่องโรงพยาบาลก็ดีถ้าทุกอย่างเนี่ยเราต้องพึ่งพาจากต่างชาติตลอดไปต่อไปเราจะอยู่ไม่ได้นะก็นำมาให้ทุกท่านพิจารณาออกความคิดเห็นกันนะครับใครมีความคิดยังไงก็คุยกันได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ